สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้วันอาทิตย์นะคะ พวกเราตื่นแต่เช้าออกไปซื้อกับข้าวกันที่ Walmart ตอนแรกเราก็คิดว่าจะไปร้านเอเชียด้วย แล้วก็จะไปซื้อพวกดอกไม้ต้นไม้เอามาปลูกนะคะ จาก Home Depot แต่ว่าพอไปตอนเช้าเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าคงไม่ไปแล้วแหละ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหมดไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าค่าอาหารวันนี้ก็หมดไปเกือบ 300 เหรียญเลยทีเดียว ช่วงที่ไปตอนเช้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ส่วนมากคนเขาก็จะไปโบสถ์ไปวัด หรือว่าอยู่ตื่นสายกันอยู่กับบ้านอะไรพวกนี้ ช่วงที่เราไปเนี่ยก็อย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็คือคนไม่เยอะ แต่ว่าตอนเช็คเอาท์ออกมาสรุปคนก็เริ่มเยอะแล้ว อาหารวันนี้นะคะเราก็จะซื้อส่วนมากก็จะเป็นมันจะมียาด้วยมันก็เลยแพงนะคะ เพราะว่ายาที่เราซื้อก็จะเป็นพวก supplement โปรไบโอติกของผู้หญิง พวก Zyrtec พวกยาแก้แพ้อะไรพวกนี้แค่ยา 3 อย่างมันก็เกือบ 60 เหรียญแล้ว แล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์ที่ซื้อหลักๆอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อกุ้ง สเต็กเพราะว่าจะทำสเต็กอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ เนื้อไก่ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ซื้อปลานะคะ เพราะว่าเบื่อปลาแล้วแล้วน้องแมวก็คงจะเบื่อปลาแซลมอนแล้วเราก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็จะมีขนม pastry เก็บเอาไว้เผื่อหิวเผื่ออยากกิน คือเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยเราก็จะทำ clean ส่วนมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ากิน clean จ๋า มันก็ยังมีขนมนมเนยที่เราอยากจะรับประทานอยู่นะคะช่วงเช้าวันนี้อากาศดีมากๆเลยออกมาก็ไม่มีเมฆหมอกอะไรนะคะ เพราะว่าอากาศมันดี คุณสามีเอาของเก็บขึ้นรถเสร็จแล้ว ก็เอารถเข็นช้อปปิ้งนะคะ หรือว่า shopping cart เอาไปคืนแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเออตรงนั้นนะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอเคสำหรับของวันนี้ที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ทั้งคันรถเลยก็หมดไป 265 ดอลลาร์ 36 เซนต์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,600 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ